อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคณิกะสมาธิ
ขอคณิกะสมาธิ
สติและปัญญา
สติและปัญญา
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
จะตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
และจะตั้งสติกำหนดไว้
และจะตั้งสติกำหนดไว้
ที่อัตภาพร่างกาย
ที่อัตภาพร่างกาย
ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม
ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม
ในอัตภาพร่างกาย
ในอัตภาพร่างกาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ความรู้สึกนึกคิด
ความรู้สึกนึกคิด
ในเรื่องราวต่าง
ในเรื่องราวต่าง
ๆด้วยความไม่ประมาท
ๆด้วยความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
นั่งนิ่งๆก่อนนะ นั่งนิ่งๆสัก สามสิบนาที นั่งขัดสมาธิได้ก็นั่งขัดสมาธิ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ถ้านั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็นั่งพับเพียบนะ นั่ง ตามที่เราสะดวกนะ สะดวกอย่างไรก็นั่งแบบนั้น ทำตัวให้ตรงตรง วางมือลงให้รู้สึกสบายสบาย วางมือขวาซ้อนลงบนมือซ้าย จากนั้นก็ใส่ใจดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าเราใส่ใจดูเฉยๆ หายใจออกใส่ใจดูเฉยๆ สังเกตลมหายใจเข้าออก ใส่ใจในลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ พยายาม ใส่ใจทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออก หายใจเข้าเวลาใดให้เราใส่ใจดู หายใจออกเวลาใดเราก็ใส่ใจดู สังเกตดู ตามดูตามรู้ถึงการหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าให้รู้สึก หายใจออกให้รู้สึก หายใจเข้ายาวก็รู้สึก หายใจออกยาวก็รู้สึก หายใจเข้าสั้นก็รู้สึก หายใจออกสั้นก็รู้สึก ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่เนืองๆ มันใส่ใจอยู่เนืองๆ ลำตัวขยับขึ้นตรงกับการหายใจเข้า ลำตัวขยับลงตรงกับการหายใจออก ดูไปถึงว่าหายใจสบายไม่สบายด้วย หายใจเข้าครั้งหนึ่ง รู้ลมเข้าด้วย รู้ว่าสบายไม่สบายด้วย หายใจออกครั้งหนึ่ง ดูลมหายใจออกด้วย ดูว่าเราหายใจสบายไม่สบายด้วย ตั้งใจใส่ใจระลึก ทำความรู้สึกอยู่ ตามดูตามรู้อยู่ ตามสังเกตอยู่ สังเกตอยู่บ่อยๆ สังเกตอยู่เนืองๆ ใส่ใจอยู่บ่อยๆ ใส่ใจอยู่เนืองๆ ตามดูตามรู้อยู่บ่อยๆ ตามดูตามรู้อยู่เนืองๆ ตั้งใจใส่ใจอยู่ตลอดเวลา